สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ตอนบ่ายๆนะคะทุกท่าน ก็นำเสนอแนวทางนะคะรัฐบาลไทยนะคะทุกท่าน วันนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วนะคะสิบห้าวันจันทร์นะคะทุกท่านวันนี้นะคะ วันจันทร์ที่สิบห้าธคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่าน มาติดตามรับชมแนวทางกันนะคะ มาดูของแอดหนุ่มนะคะปล่อยออกมาแล้วนะคะทุกท่านน้อยชุดนะคะงวดที่แล้วก็เข้าสองห้านะคะสิบหกทคหกแปดเด่นสี่นะคะงวดนี้นะคะสี่เจ็ดสี่แปดเจ็ดแปดนะคะเจ็ดสี่แปดเม็ดเดียวนะคะทุกท่าน มาตามต่อนะคะอ่าของแอดเจี๊ยบนะคะอ่าแนวทางนี้นะคะทุกท่านสิบหกทคหกแปดนะคะ เด่นเก้าและสามนะคะเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหกนะคะห้าหก สามหนึ่ง สามห้า สามหก อ่ากลมให้ที่ห้าหนึ่งนะคะหกหนึ่งนะคะทุกท่าน สามหกหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่งนะคะหกเก้าสามนะคะทุกท่าน มาดูของลุงแป้นกันบ้างนะคะ ลุงแป้นนะคะสิบหกทคหกแปดนี้สามสามเก้า สามเก้าหกหนึ่ง สามแปดแปดศูนย์นะคะทุกท่านงวดที่แล้วก็ เข้าห้าสองนะคะ สามตัวก็สี่สี่ห้านะคะเจ็ดเก้าหกนะคะแนวทางของลุงแป้นนะคะทุกท่าน มาดูสอสนามบินน้ำชุดนี้นะคะชนเหนือนะคะทุกท่านสิบหกทคหกแปดนี้นะคะสามสี่ สามหก สองห้า เก้าหก สองสี่ เก้าสี่ สองหก แปดหก เจ็ดสามนะคะเก้าหก สามสี่ สามหก เก้าสี่ สองห้า แปดหกนะคะเด่นสามสี่ สามหก แปดหกนะคะทุกท่าน มาดูของหนูน้ำทิพย์นะคะเด่นแต้มล่างนะคะทุกท่านสองเจ็ดแปดนะคะแต้มล่างนะคะทุกท่านรวมแต้มล่างนะคะสองเจ็ดแปดนะคะ มาดูจับชุดล่างนะคะของหนูน้ำทิพย์นะคะทุกท่านหรือว่าแอดหนูน้ำนะคะ สิบหก อ่าทคหกแปดนี้นะคะหกแปด หกสอง หกสาม เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งสามนะคะแนวทางล่างนะคะทุกท่าน ตามตัวแอดกระต่ายนะคะทุกท่านมาแล้วนะคะแอดกระต่ายเด่นออกมาแล้วงวดที่แล้วนะคะเข้าห้าสองและสองสองตรงๆนะคะทุกท่าน งวดนี้ตามต่อนะคะทุกท่านสิบหกทคหกแปดนี้เด่นแปดและเก้านะคะเก้าแปดนะคะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก หลักแปดนะคะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหกนะคะสามตัวก็ หกเก้าศูนย์นะคะหกเก้าสอง แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าสองนะคะ หกเก้าแปดนะคะลองหกห้า เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้านะคะทุกท่านถ้าเบิ้ลก็แปดแปด เก้าเก้า หกหกนะคะทุกท่านงวดที่แล้วก็เบิ้ลสองสองนะคะ มาดูสามตัวบนนะคะชุดนี้นะคะทุกท่าน มีอะไรบ้างนะคะสามตัวบนชุดนี้มี สองเก้าหกนะคะสามเก้าหก สองเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ด สองศูนย์หกสามศูนย์หกสองศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดนะคะกลมให้ที่สองเก้าหกสองเก้าเจ็ดสองศูนย์หกสองศูนย์เจ็ดนะคะน่าจะเป็นอของแอส แอสสมพรนะคะสูตรนี้นะคะทุกท่าน มาดูสูตรนี้นะคะสามตัวบนให้ด้วยใจนะคะเอาไปลุ้นนะคะทุกท่านเฮียจัดให้ เก้าห้าศูนย์นะคะเก้าห้าสี่เก้าห้าสาม สามห้าแปด สามห้าหก สามห้าศูนย์ สามห้าหนึ่งนะคะทุกท่านสิบหกธคหกแปดนี้นะคะทุกท่าน อันนี้คือให้ด้วยใจนะคะทุกท่านเจ้าเดียวกัน มาดูผีเสื้อรูปแบบนี้นะคะผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะนางฟ้าจำแรงนะคะชุดนางฟ้าจำแรงสิบหกธคหกแปดนี้นะคะหกศูนย์สาม ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์ สามเจ็ดห้านะคะศูนย์สามเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เจ็ดห้าเจ็ดสามนะคะห้าสาม สามสาม หกเจ็ดนะคะหนึ่งหกนะคะทุกท่านของ อ่ะผีเสื้อนะคะนี่รูปแบบนี้นะคะทุกท่าน มาดูแอดรัชนกนะคะปล่อยออกมาแล้ว ตัวบนนะคะทุกท่านชุดบนสรุปนะคะทุกท่าน เด่นสองและหกนะคะหกสองหกห้าสองหกสี่สองหกสองหกนะคะกลมให้สามสามหก สามหกนะคะทุกท่าน อ่ะก็มาดูของแอดต้นสนนะคะทุกท่าน แอดต้นสนเด่นออกมาแล้วนะคะ ก็เด่นเก้าและห้านะคะติดเก้าก็มีเก้าหกเก้าเจ็ดนะคะทุกท่าน สามตัวนะคะ หกแปดศูนย์ สองเก้าหก สองเก้าเจ็ดนะคะ สองตัวก็มีเก้าหกเก้าเจ็ดแปดศูนย์ ห้าหกห้าห้า ห้าสามห้าเจ็ดนะคะทุกท่าน อ่ะก็เป็นแนวทางนะคะทุกท่านของแอดต้นโสนนะคะทุกท่าน มาดูชุดนี้กันนะคะ ก็ปิดท้ายด้วยชุดนี้นะคะทุกท่าน รัฐบาลไทยนะคะสิบหกธคหกแปดเน้นรูดหก หกศูนย์ หกห้า หกแปดนะคะศูนย์หกห้า ห้าหกแปดนะคะแปดหกศูนย์นะคะทุกท่านน้องกุมารพารวยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทุกท่านขอให้ทุกท่านอ่า เซฟข้อมูลเอาไว้นะคะแอดก็จะมานำเสนอใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ